สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังจบเราไม่จบนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหลอนกันกับหนังไทยที่หยิบเอาตำนานเผ่ากินคน ในป่าฮาลาบาลามาเล่าใหม่ กับเรื่องฮาลาบาลาป่าจิตหลุด หนังพาเราไปเจอกับสารวัตรแดน รับบทโดยคุณซันนี่สุวรรณเมธา นายตำรวจที่มีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ จนถูกย้ายไปประจำการ พร้อมกับภรรยาที่ท้องแก่ ที่ต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตใหม่กลางป่าลึก แต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้นชีวิตสงบๆ แดนก็ได้รับมอบหมายภารกิจใหญ่ ให้ตามล่านักโทษแหกคุก ตับตาไฟ ที่หนีเข้าไปในป่าต้องห้าม ที่เล่าลือกันว่าเป็นถิ่นอาศัยของเผ่ากินคนบาเตาะ โดยรวมนะครับ ฮาลาบาลาป่าจิตหลุด เป็นหนังที่หยิบเอาตำนานเผ่ากินคนมาเล่าได้มีเสน่ห์สำหรับผม ผมให้ 6.3 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ